สบายดี มื้อนี้สาวหงสิพาไปสอนแยงเนาะ ไปกับน้าบ่าวแล้วก็หลาน ตอนนี้ก็น้าบ่าวกับหลานก็ไปก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปเร็วพู้นย่างลงทุ่งก่อนแล้วเนาะ สาวหงยังยังบ่ทันละย่างเลย สาวหงต้องต้องถือแยง นี่คือแยงของสาวหงเนาะ สาวหงเป็นคนถือแยง แต่ว่าสาวหงบ่ได้สอนเนาะ สาวหงเป็นคนถือคุให้ซื่อๆ
ก็สิพามาเบิ่งเนาะน้าบ่าวกับหลานของสาวหงเพิ่นลงมาสอนเนาะ มาหาแนวกินเที่ยง บ่มีแนวกินเนาะมื้อเช้านี้ก็จ้ำแจ่วกับลวกผัก ตอนเที่ยงก็เลยพากันมาสอนเนาะ สอนในหนองนาข้างๆบ้านเนาะก็บ่ได้ห่างจากบ้านพอปานใดเนาะ เพราะว่ามันเป็นหนองในไร่นาที่ว่าติดบ้าน เดี๋ยวสาวหงสิพาเบิ่งรอบๆเนาะ ก็บ่ไกลปานใดดอกกับเรือน เหลียวเห็นหลังคาเรือน ตอนนี้ก็เป็นทุ่งนาว่างเนาะ มีหนองน้ำใหญ่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ปลูกผักหยังในนี้ เพราะว่าปลูกปลูกในเรือน มีหนองน้ำอยู่แต่ว่าบ่ได้ปลูกหยัง เดี๋ยวสาวหงสิพาไปเบิ่งน้าบ่าวกับหลานสอนใกล้ๆเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มสอนกันใกล้สิฮอดฝั่งแล้วเนาะ สาวหงก็เป็นคนถือคุนี่เนาะ ถือคุไว้ไปใส่กระปู จักสิได้หรือบ่ได้เนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆกันเลย นี่ขึ้นมาแล้ว ได้บ่ได้บ่ ได้ปลาจักตัว ได้กระปูจักตัว ได้หอยจักหน่วย นี่คุคุอ่าได้มีกุ้ง มีหอย มีปลาซิวหอยก็มี กุ้งก็ได้ ปลาซิวก็ได้ ซ้อนบาทหนึ่งก็สิได้ประมาณนี้เนาะ บ่ได้หลาย เบิดแล้วเก็บเบิดแล้วเนาะ แล้วก็เอาแยงลงไปปีน แล้วก็สิสอนไปทางพุ่นใหม่ ตอนนั้นสอนมาฝั่งนั้น แล้วก็สิเกี่ยวมาสอนน้องฝั่งนี้เนาะ มันเป็นติดๆกันนี่แหละ นี่ตัวนี้สิเป็นใหญ่แน่เนาะ แต่ว่าบ่ลึกปานใด น้องที่ตัวนี้มันมันลึกเติบเนาะ แต่ว่าสอนไปแล้วเมื่อกี้นี่ก็ได้บ่หลาย ได้หน่อยนึงเนาะ นี่เพราะว่าสาวหงก็เป็นคนมาถือกะคู่ นี่ก็ต้องไปสอนน้องใหม่เนาะ อื น กำลังเริ่มสอนกันแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สอนเลาะมาสิขึ้นอีกแล้วเนาะ เพราะว่าสอนบ่ได้ไกลเนาะ ช่วงจะจ้อ ขึ้นมาแล้วมาแล้ว หนองนี้สิได้หลายกว่าหนองนั่นบ่ นี่ตอนนี้ก็แก่ขึ้นมาคัน คันพายแล้วเนาะ โอ้ยบ่ได้เท่าเมื่อกี้ซ้ำ สอนเมื่อกี้นี่ได้หลายกว่า อะ ได้แต่กุ้งเนาะ แต่ว่าได้บ่หลาย สาวหงถือคุกะเปื้อนคือกันเด้อ แม่ผู้มีแต่ขี้ตม ตมเต็มเบิดเลย ตอนนี้ก็ อิ่มจังตังอยู่ครบเนาะมื้อนี้ บ่ต้องเสียเงินซื้อแล้ว ได้แนวกินแล้วมื้อนี้ หนองนี่ก็กว้างเติบเนาะ แต่ว่าบ่ได้สอนไปจนสุดหนอง สอนช่วงจ่อๆแล้วก็ขึ้นฝั่งเลย เมื่อกี้นี้สาวหงก็ข้ามมาในหั้นเนาะ เดี๋ยวหม้องมีขอนไม้ ในหั้นมันสิ มันบ่ต่อกันเนาะ มันสิเป็นคันพายขาด สาวหงก็ไปขวบในหั้นก็ตก ในหั้นก็เปียกช้ำบาดเนาะ ตอนนี้ก็พอแล้ว แล้วก็พากันลงไปล้างแยง พ่อกับลูกเพิ่นพากันล้างแยง เพราะว่าบ่ได้มีของเจ้าของเองเนาะ ไปยืมของเขาเจ้ามาสอน สอนแล้วแล้วก็ล้าง แล้วก็ พับ เก็บไปส่งเพิ่นเนาะ นี่ตอนนี้ก็เซาสอนแล้ว พับแยงแล้วก็สิเมือได้เนาะบัดนี้ ตอนนี้เวลาก็เที่ยงพอดีแล้วเนาะ สอนสองบาท
จกเขาบ้างนะ
สอนสองบาท กะ ได้ประมาณถ้วยตุ้มหนึ่งเนาะ นี่ ได้ประมาณถ้วยตุ่มหนึ่ง กุ้ง กุ้งหลายกว่าปลาซิวเนาะ ปลาซิวได้น้อยเดียว ได้กุ้งหลายกว่ากับบักหอยประมาณสิบกว่าหน่วย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากติดตามคลิปต่อไปและกดไลค์กดแชร์ให้สะหงนำเด้อ บ๊ายบาย